ท่านผู้ว่าท่านผู้การต้องดูว่าจะเอาพวกผมไว้หรือจะเอายาบ้าไว้
ครับอันนี้คือหมายศาลของสมุทรสงครามขออนุญาตตรวจค้นห้องครับ นายนำเข้าไปครับ เดี๋ยววางไว้ที่เดิมวางไว้ที่เดิมไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบ เปิดไฟโอเคโอเคโอเค อารมณ์โอเคโอเค
แป๊บนึงครับ
ครับ เข้ามา เปิดไฟเข้ามามาถ่ายรูป เข้ามาเข้ามา
เปิดไฟปั๊บ ไฟ
เข้ามาเข้ามา
ช้าเราที่จุดนะ ไล่ที่จุดก่อน
พี่ชี้
ชี้
ชี้
อาวุธปืนอย่างนี้นะ
จ้ะ
ไม่แล้วผู้ใหญ่ตอนนี้ใช้ปืนอยู่ไหมครับ
อยู่นะรถยังไม่ได้พกหรอกเพราะนี่
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยว
ไอ้นี่แม็กนี่ ตัวอยู่ในรถ
เป็นปืนขนาดอะไรผู้ใหญ่
ก๊อกอะไรเพิ่งซื้อมา
มันเสียแล้วล่ะ เพราะมันนานแล้ว
ครับผลการดำเนินการเมื่อเช้าก็มีการเข้าไปตรวจค้นครับเป้าหมายนะครับผู้ต้องหาทั้ง3คนนะครับก็พบผู้ต้องหา2คน นะครับนายธีรพงศ์ศรีกำเนิดนะครับแล้วก็ นายดำรงศรีกำเนิดนะครับส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งท่านนะครับคือนายเจตนะครับนายเจตเนี่ยก็มีการโทรประสานงานมานะครับว่าจะเข้ามอบตัว ในภายในวันนี้นะครับผลการตรวจค้นนะครับก็ค้นพบอาวุธปืนนะครับผู้ต้องหาทั้งสองท่านก็ให้การรับสารภาพนะครับในเบื้องต้นที่ได้มีการร่วมกันทำร้ายร่างกาย ผู้เสียหายแล้วก็ใช้อาวุธปืนข่มขู่นะครับซึ่ง ทางจังหวัดแล้วก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดเนี่ยก็จะดำเนินการตามข้อกฎหมาย นะครับแล้วก็จะจัดการไม่ให้เกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก นะครับ
ดูแล้วพฤติการเนี่ยของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของการใช้อิทธิพลข่มขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายเพราะนั้นเนี่ยมันเข้าข่าย ในประเด็นที่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลซึ่งผมให้ท่านนายอำเภอได้ตรวจสอบรายชื่อนะครับของผู้มีอิทธิพลแล้วว่าปรากฏว่าไม่ได้ปรากฏรายชื่ออยู่ในบัญชีผู้มีอิทธิพลดั้งเดิมนะครับ ผู้ถูกกล่าวหา ปรากฏในสื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเป็นสมาชิกสภาองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้วก็เป็นฝ่ายปกครองก็คือเป็นสารวัตรกำนันกับเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับตอนนี้ให้ทางท่านนายอำเภอได้ตรวจสอบแล้วนะฮะก็ถ้าเป็นกรณีของฝ่ายปกครองนะฮะถ้าเป็นนะฮะคือตอนนี้รอท่านนายอำเภอได้ตรวจสอบรายชื่ออยู่ถ้าเป็นเนี่ยทางจังหวัดก็จะต้องดำเนินการ นะครับในเรื่องของ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือพระราชบัญญัติ ลักษณะปกครองท้องที่ 2457 ผนวกกับพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนซึ่งใช้คู่กันในเรื่องของการดำเนินการในด้านวินัย นะครับผมเราก็รอรายงานจากท่านนายอำเภออยู่นะฮะ ว่าเป็นฝ่ายปกครองหรือไม่ถ้าเป็นฝ่ายปกครองเนี่ยอันดับแรกเลยจังหวัดก็ต้องตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเลยฮะซึ่งคงจะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้นะครับสอบข้อเท็จจริง ผลการสอบข้อเท็จจริงเป็นประการใดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นการดำเนินการเป็นความผิดเนี่ยนะครับก็จะมีขั้นตอนของการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงซึ่งเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะผมก็จะได้รอผลการสอบสวนข้อเท็จจริงนั้นก่อนในส่วนของ สมาชิกองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งนั้นเองเนี่ย นะครับแนวทางปฏิบัติเนี่ยก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติถ้ามีความประพฤติเสื่อมเสียนี่ถือว่าถ้าเป็นผู้ต้องหาเป็นสมาชิกสภาองค์กรปกครองท้องถิ่นจริงเนี่ยถือว่ามีความประพฤติเสื่อมเสีย นะครับก็ทางสภาก็จะได้มีการประชุมลงมติ นะครับว่าจะให้พ้นจากสมาชิกภาพได้ นะครับอีกข้อกฎหมายหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการกับสมาชิกองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือ เขาต้องหาคดีอาญา ต้อง มีคำพิพากษาลงโทษถึงที่สุดให้จำคุก นะเพราะถ้าจำคุกปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าขาดคุณสมบัติสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์กรถิ่นนั้นก็จะสิ้นสุดลง
ผู้ใหญ่บ้านต้องอายุ27นะ แต่เมื่อก่อนสื่อร้องเรียนมันน้อย ที่ผมไปกระทืบหรือผมไปทำอะไรเนี่ยคือยาบ้าทั้งนั้น ยาเสพติดทั้งซื้อทั้งขายทั้งเสพ ถ้าร้องเรียน แล้วก็ไปกันยากไปกันช้าต้องมีไม้งามมีแป๊บมีอะไรไป แต่ของผมปกครองอย่างนี้ ลูกหลานทั้งนั้น แต่เดี๋ยวนี้สื่อมันร้องเรียนไว ก็โจทย์ของผมก็คือว่า ท่านผู้ว่าท่านผู้การต้องดูว่าจะเอาพวกผมไว้หรือจะเอายาบ้าไว้ จะเอายาเสพติดไว้ ผมมาตรการผมเร็ว แต่สื่อร้องเรียนมันไว ผมบอกกองปราบเขาแล้วว่าให้ตรวจเยี่ยวก่อน ใครไปร้องเรียนที่กองปราบ หรือสอบส่วนกลางก็ดี ผมทำงานผมไม่เคยไป ผมมีเหตุและผล แต่ ในเวทีของสื่อ ผมไม่ค่อยออกสื่ออยู่แล้ว ผมทำงานชัดเจน ท่านผู้การท่านผู้ว่า ผมทำงานการเมืองมา20 กว่าปี ผมทำทุกอย่าง เดี๋ยวนี้มาเน้นเรื่องงบประมาณเรื่องความเจริญ แต่ผมยังลงไปดูฝ่ายปกครองให้ด้วย เพราะฝ่ายปกครองก็ ไปอาละวาดตีพ่อตีแม่หรืออยากให้ไปกระทืบพ่อกระทืบแม่ตายแบบบางจะเก่งนะ แต่สำหรับผมชัดเจนผมไวกว่า พี่ๆก็อีกหลายคนเพราะผมอยู่พื้นที่ แต่ผมแลกด้วยคดีที่ได้มา แค่นี้ได้
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ